สวัสดีครับวันนี้นะครับผมช่างเซนนะครับจากฝ่าย support ของ Hiview เรานะครับผมวันนี้เดี๋ยวผมจะมาแนะนำนะครับผมการเพิ่ม User ต่างๆของตระกูลรุ่น 855 89 ทั้งหมดนะครับผมแล้วก็เป็นการ edit ของกรุ๊ปต่างๆ ว่าให้ User เนี้ยทำอะไรได้บ้างนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับผมครับผมเดี๋ยวขั้นตอนแรกนะครับเรามาดูการเปลี่ยน password นะครับผมของตัวแอดมินกันก่อนเลยก็คือขั้นตอนแรกเลยขวานะครับผมแล้วเข้าไปที่ main menu ก็คือเมนูหลักนั่นเองนะครับให้มาเลือกหัวข้อ System นะครับผมถ้าเป็นภาษาไทยเนี่ยมันเขียนว่าระบบนะครับให้มันเลือกคำว่า Account นะครับผมตัวนี้ได้เลยนะครับแล้วเห็นไหมครับมันจะมีแค่ username เดียวก็คือเป็น admin นะครับผมให้เราติ๊กถูกที่หน้าเครื่องนะครับให้มันเป็นแถบสีเทาๆแบบนี้ เราก็ไปคำว่า modify password นะครับผมมันจะอยู่ข้อที่3ปุ๊บอ่ะเราก็เปลี่ยนได้เลยรหัสผ่านเก่าเราเป็นอะไร อย่างเช่นกรณีผมเป็นตัว S 1 2 3 4 5 6อ่ะแล้วก็อันนี้เป็นรหัสผ่านใหม่เราก็ใส่ไปเลยผมแนะนำนะครับให้เป็นภาษาอังกฤษตัวหนึ่งอยู่ในนั้นอย่างผมว่าเป็นตัว T อ่ะแล้วก็เป็น 1 2 3 4 5 6 นะครับผม password ไม่ได้เขียนเลยตอนก็คือแข็งแรงเดายากนะครับผมเป็นตัว T 1 2 3 4 5 6 นะครับผมแล้วก็กดโอเคครับแค่นี้ครับผม password เนี่ยของพี่มันก็จะเปลี่ยนไปเรียบร้อยแล้วนะครับในการเปลี่ยน password นะครับผมอ่ะต่อไปเดี๋ยวเรามาดูว่าเราจะเพิ่มผู้ใช้งานยังไงในกรณีที่เราจะเพิ่มผู้ใช้งานขึ้นมานะครับผมอ่ะมาที่ทางด้านขวามือเลยนะครับให้กดคำว่า add user นะครับผมก็คือ 1 2 3 4 อยู่ข้อที่ 4 นะครับ add user เราก็สร้างเป็น username นี้เป็นอะไรครับอย่างของผมเนี่ยจะเป็นอะไรก็ได้อ่ะผมก็เป็น send นะครับผมก็คือ password แล้วแต่เราตั้งอย่างผมเป็นตัว Q 1 2 3 4 5แล้วเป็น Q 1 2 3 4 5 นะครับผมก็คือกรุ๊ปเนี่ยมันจะเป็นแอดมินก็คือ username เนี้ยนะครับผมมันจะทำอะไรได้ทั้งหมดเหมือนแอดมินเลยนะครับเห็นไหมครับมันจะเป็นแอดมินกรุ๊ปแอดมินแต่ถ้าเราต้องการกำหนดสิทธิ์ให้ user นั้นๆเนี่ยทำอะไรได้บ้างนะครับผมกรณีนี้เราต้องมา add group ก่อนก็คือเราต้องสร้างกรุ๊ปให้มันก่อนว่ากรุ๊ปเนี้ยสามารถทำอะไรได้บ้างดูย้อนหลังได้ไหมดู playback ได้ไหม backup ได้ไหมอ่ะเดี๋ยวผมจะไปสอนไปเลยเนาะก็คือหัวข้อที่ 5 นะครับผมก็คือหัวข้อ add group เราต้อง add group ขึ้นมาก่อนกรุ๊ปเนี้ยเราต้องตั้งชื่อให้มันว่าเป็นกรุ๊ปอะไรอย่างผมเป็น กรุ๊ปอะไรก็ได้นะครับผมคือผมเป็นตัว TTT ธรรมดาเป็นกรุ๊ป TTT นะครับแล้วเราก็ต้องมาดูว่าเราจะกำหนดสิทธิ์ให้กรุ๊ปเนี้ยทำอะไรได้บ้าง อย่างหัวข้อแรกเนี้ย shutdown เครื่องได้ไหมถ้าได้เราก็กดติ๊กถูกไปนะครับผมเดี๋ยวผมจะมาหัวข้อที่ใช้หลักๆอ่ะ backup ได้ไหมหัวข้อที่ 4 ถ้าไม่ต้องการให้ backup ได้เราก็ไม่ต้องใส่ให้มันนะครับผมแล้วก็มอนิเตอร์มาที่มอนิเตอร์เลยนะครับผมมอนิเตอร์หมายถึงว่าเราต้องการแสดงมอนิเตอร์ทั้งหมดกี่ช่องให้ user นี้นะครับอย่างกรณีนี้เราเอาแค่ 4 ช่องอ่ะผมต้องการให้เขาเห็นแค่ 4 ช่องนะครับเราก็ติ๊กไปแค่ 1 2 3 4 นะครับผมแล้วก็ replay หมายถึงว่าการดูย้อนหลังของ user เนี้ยจะดูย้อนหลังได้กี่ช่องอ่ะผมต้องการให้มันแค่ 4 ช่อง ผมก็คลิกไปเลย 1 2 3 4 แล้วเราก็กดโอเคเรียบร้อยนะครับมันก็บอกว่า add group complete นะครับผมคราวนี้เราก็ไปสร้าง user ใหม่นะครับผมอีกรอบหนึ่ง User นะครับเราก็ add ไปเลย add user นะครับแล้วเห็นไหมครับมันจะมีคำว่าหัวข้อกรุ๊ปนี้นะครับผมเราก็ไปที่หัวข้อกรุ๊ป TTT ที่เราสร้างขึ้นเมื่อกี้เห็นไหมครับมันก็จะมีแค่นี้เราก็แค่สร้าง password ให้มัน username สมมตินะครับผมเป็น 1 2 3 4 5ผมสร้างเป็น username นี้ password ก็เป็น 1 2 3 4 5ตัว G 1 2 3 4 5 นะครับแล้วก็กดโอเคไปเลยแค่นี้ครับมันก็จะมาแล้วนะครับผมก็คือ username เนี้ย GGG เนี่ยอยู่ในกลุ่มของ TT ก็คือดูย้อนหลังได้ 4 ช่องนะครับผมเห็นภาพแค่ 4 ช่องแค่นั้นเองนะครับอันนี้เป็นวิธีที่เรากำหนดสิทธิ์ให้แต่ละกลุ่มนะครับผมเรียบร้อยนะผมในการตั้งค่านะครับผมก็จะมีส่วนใหญ่ก็จะมีแค่นี้นะครับ นะครับผมเป็นไงกันบ้างครับวิธีการสร้าง User เปลี่ยน Password Add Group ต่างๆนะครับผมกำหนดสิทธิ์ให้ User ต่างๆนะครับผมก็เป็นพวกตระกูลรุ่น 855 89 นะครับผมง่ายนิดเดียวเองใช่ไหมครับก็เดี๋ยววันนี้ผมจะลาไปก่อนก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพจทั้งผมด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้พวกผมก็จะหาความรู้นะครับผมมาลงให้เรื่อยๆนะครับผมเดี๋ยววันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ